ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับพี่จะมาแจกโค้ดอีกแล้วนะครับคนที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของโค้ดคาตานะนั่นเองนะครับเนาะก็คือพี่บอกอย่างนี้เลยนะครับน้องๆว่าพี่จะมาแจกโค้ดคาตานะนั่นเองนะครับเนาะเพราะว่าเร็วๆนี้นะครับน้องๆจะมีการแจกเยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆแล้วก็วันนี้นะครับพี่มาฉลองนะครับน้องๆก็คือตอนนี้ช่องพี่นะครับครบ 80,000 คนติดตามแล้วนะครับเนาะแล้วก็เลยแบบว่าหลายคนนะครับก็ขอมานะครับน้องๆก็คืออยากได้โค้ดคาตานะนะครับวันนี้ที่พี่จะมาแจกนะครับก็คือรับไปเลยคาตานะไฟนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าพี่ไปเสียตังค์ทำมานะครับน้องๆก็ประมาณ800 บาทนั่นเองนะครับเนาะก็ถือว่าแพงจะจัดเลยนะครับน้องๆก็ไม่เป็นไรนะครับน้องๆเพื่อ FC หรือว่าเพื่อคนดูนั่นเองนะครับเนาะพี่ทำได้นั่นเองนะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับพี่มาแจกนะครับน้องๆก็คือโค้ดคาตานะนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ส่วนโค้ดนะครับจะอยู่ในคลิปนะครับเป็นตัวใสๆนั่นเองนะครับน้องๆก็ดูให้ดีนั่นเองนะครับเนาะใครเร็วใครได้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับน้องๆพี่มีกิจกรรมสำรองมาให้เล่นนั่นเองนะครับเนาะสำหรับคนที่ไม่ได้โค้ดนั่นเองนะครับหรือว่าสำหรับคนที่เอาโค้ดไปเติมแล้วเติมไม่ได้นะครับน้องๆก็คือพี่มีกิจกรรมมาให้เล่นก็คือแบบว่าก็คือเข้ามาแล้วต้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ UID ตัวเองหรือว่าชื่อเฟซตัวเองนะครับน้องๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเนาะก็ง่ายๆเท่านี้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ขั้นแรกนะครับก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ขั้นที่2นะครับน้องๆก็คือกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งได้เลยนะครับน้องๆก็อย่าลืมคอมเมนต์ UID หรือว่าชื่อเฟซตัวเองได้เลยนะครับก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับเพชร510เพชรแล้วก็ตัวละครเอล็อก1ตัวนั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้แบบนี้นะครับก็เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็น FC คนใหม่หรือว่า FC คนเก่านะครับน้องๆถ้าเป็นสมาชิกคนใหม่นะครับก็ฝากคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับเนาะว่าเป็น FC คนใหม่นั่นเองนะครับน้องๆพี่ถึงจะได้รู้นั่นเองนะครับเนาะว่าน้องมาติดตามพี่แล้วเป็นคนใหม่นั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปเอาของหรือว่าเอาโค้ดนะครับพี่ขอรายงานกิจกรรมสักนิดนึงก่อนนะครับน้องๆกิจกรรมตัวแรกนะครับก็เป็นกิจกรรมสายฟรีอีกแล้วนะครับเนาะแต่ละวันนะครับเราสามารถเข้ามาเช็คอินได้นะครับน้องๆเพื่อรับกล่องของขวัญตัวนี้นะครับก็เป็นกล่องของขวัญ FFWS นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มาต่อที่กิจกรรมที่2เลยนะครับน้องๆก็คือการแข่งขันนะครับได้จบลงไปแล้วนะครับเนาะแต่การแจกของนะครับยังไม่จบนั่นเองนะครับน้องๆก็คือแบบว่านี่เลยนะครับเนาะก็การแจกของนะครับก็ยังแจกตามนี้เลยนะครับน้องๆก็คือวันที่31นะครับก็จนถึงวันที่4นะครับน้องๆเดือนหน้าเลยนะครับเนาะก็รับท่าทางนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็วันนี้นะครับน้องๆก็คือวันที่31นะครับจนถึงวันที่6เดือนหน้านะครับน้องๆก็รับไปเลยนะครับ skin แพนด้าหรือว่าถ้วยแซมนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็วันที่3หาวันที่6นะครับน้องๆก็คือจะแจกจัดหนักจัดเต็มนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นทางด้านกล่องศพแล้วก็มี skin ปืนแล้วก็มี skin ปืนแบบว่า rare ๆเลยนะครับน้องๆก็อันละ5กล่องเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็วันที่5หาวันที่6นะครับน้องๆก็ได้รับแพนด้าฟรีนะครับเนาะก็คือใครที่ยังไม่มีแพนด้านะครับเขาจะเอามาแจกฟรีนะครับพร้อมถ้วยแซมแล้วก็พร้อมอาหารอีก20กล่องเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็ถือว่า rare จัดๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้เล่นนะครับน้องๆ ก็สามารถเล่นได้ตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับน้องๆก็คือตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือนหน้าเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเป็นสายฟรียังไม่มีอะไรเลยนะครับน้องๆก็คือเพิ่งสร้างรหัสใหม่นะครับเป็นรหัสไก่อยู่นะครับน้องๆอยากให้ตัวเองเป็นรหัสเทพนะครับก็สามารถเข้าไปเล่นกิจกรรมตัวนี้ได้นั่นเองนะครับเนาะก็มีของขวัญแจกฟรีเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็เป็นกิจกรรม Free Fire World Series นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ของชุดนี้นะครับก็สามารถเล่นได้หมดแล้วนะครับน้องๆก็คือไม่ว่าจะเป็นทางด้านของรับแอร์บอร์ดบ้างนะครับเนาะแล้วก็บัตรเพชรบัตรปืนบ้างนะครับน้องๆแล้วก็มีถ้วยแชมป์บ้างนะครับน้องๆแล้วก็มีทางด้านของชุดผู้หญิงนะครับเนาะก็สามารถแลกได้แล้วนะครับน้องๆแล้วก็ปลูกแอนดูนะครับก็สามารถปลูกได้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากปลูกนะครับเนาะแล้วก็จะมีลุ้นเพชรนะครับน้องๆก็คือถ้าน้องๆนะครับนำเพื่อนหรือว่าตามเพื่อนกลับมาได้นะครับก็ลุ้นเพชรไปเลยนะครับ 19,999 เพชรเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าทางทูช่วยขันนะครับน้องๆก็คือสามารถรับได้แล้วนะครับเนาะเพียงแต่น้องๆนะครับลงไปเล่นนะครับให้ครบ120 นาทีเท่านั้นนะครับเนาะก็รับไปเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็เข้ามากดรับตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับที่ GM แจกให้คนดูนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็เป็นท่าทางที่สวยมากนะครับน้องๆพี่เห็นเขาไปตัดลง TikTok นะครับก็ถือว่าสวยจัดๆเลยนะครับน้องๆแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์มากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ท่าทางตัวนี้นะครับก็สามารถรับฟรีได้ด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับเนาะก็ลงไปเล่นในเกมนะครับให้ครบ120 นาทีนะครับน้องๆก็รับไปเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเล่น map อะไรก็ได้นะครับน้องๆก็คือ map จับอันดับก็ได้แล้วก็โหมด4 vs 4อะไรก็ได้นะครับที่แบบว่าลงไปเล่นในเกมนะครับก็รับไปเลยนะครับถ้าครบ120 นาทีนั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมแจกท่าทางฟรีนั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ GM มาแจกนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมยังไม่หมดเท่านี้นะครับน้องๆก็คือกิจกรรมยังเหลือกิจกรรมตัวนี้อยู่นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากปลูกแอนดูร่าง2แต่ไม่มีแอนดูนะครับน้องๆก็คือแบบว่าสามารถมารับแอนดูตัวนี้นะครับไปปลูกได้ก่อนเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มี skin แพนด้าด้วยนะครับที่เขามาแจกฟรีๆเลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้ skin แพนด้านะครับน้องๆก็ลงไปเล่นให้ครบ10รอบมันเองนะครับเนาะก็รับ skin แพนด้าไปเลยนะครับแต่ไม่มี skin แพนด้าไม่เป็นไรนะครับน้องๆก็คือเขาจะมีแพนด้ามาแจกอยู่นะครับในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เราจะได้รับถ้วยขันหรือว่าถ้วยแชมป์ด้วยนะครับน้องๆก็คือ3อันเลยนะครับสามารถวางในห้องโถได้แล้วก็ไปลุ้นเพชรได้นะครับน้องๆก็ประมาณ 5,000 กว่าเพชรเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้กิจกรรมแบบนี้หรือว่าอยากเล่นกิจกรรมแบบนี้นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็กิจกรรมยังไม่หมดเท่านี้นะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้ของฟรีๆนะครับน้องๆก็คือสามารถนำการ์ดสีฟ้าหรือว่าการ์ดตัวนี้นะครับ Free Fire World Series นะครับน้องๆมาแลกได้เลยนะครับเนาะก็มีทางด้านของ skin มาแล้วก็อะไรต่างๆมากมายเลยครับก็สามารถมาแลกได้ตรงนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ มาดูทางด้านของแฟชั่นกันบ้างนะครับน้องๆเพราะว่ามีการอัปเดตเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับเนาะก็เป็นแฟชั่นชุดแรปเปอร์ของผู้ชายนั่นเองนะครับน้องๆก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็สามารถไปสุ่มกันได้นะครับน้องๆก็คือครั้งหนึ่งนะครับอยู่ที่9เพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็คือพี่ไม่แนะนำสำหรับสายฟรีนั่นเองนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับไซส์เพชรประมาณ 1,000 หรือว่า 2,000 กันเลยทีเดียวนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็คือสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากสุ่มนะครับก็ไม่แนะนำดีกว่านะครับเนาะใครที่เป็นสายฟรีนะครับแต่ใครที่เติมจัดๆเลยนะครับถ้าอยากสุ่มก็สามารถสุ่มได้เลยนะครับน้องๆก็คือครั้งหนึ่งนะครับอยู่ที่9เพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็เริ่มต้นนะครับน้องๆก็คือ9เพชรเท่านั้นนะครับก็สามารถเข้าไปสุ่มกันได้นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสุดตัวนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับก็สามารถเล่นได้ตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับน้องๆก็คือวันที่31วันนี้นะครับเนาะจนถึงวันที่6เดือนหน้าเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับก็คือหลายๆคนก็คงมีแล้วนะครับเนาะสำหรับชุดตัวนี้นะครับเพราะว่ามันเคยเอาเข้า Lucky Royale นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนยังไม่มีนะครับน้องๆก็คือง่ายมากนะครับเนาะก็เพียงแต่น้องๆนะครับเติมสิทธิ์ขั้นสูงหรือว่า Elite Pass นั่นเองนะครับน้องๆก็รับไปเลยนะครับเนาะสำหรับชุดแบบนี้นะครับส่วนพี่มีแล้วนะครับน้องๆก็คือมีเยอะด้วยนะครับเนาะตอนมันเข้ามาใน Lucky Royale นะครับน้องๆพี่สุ่มไว้นะครับเนาะก็ประมาณ3ชุดเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นชุดแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นชุดแจกฟรีเมื่อก่อนนั่นเองนะครับเนาะก็ใครที่ยังไม่ทันนะครับน้องๆก็คือสามารถเติม Elite Pass หรือว่าเติมขั้นสิทธิ์ขั้นสูงนะครับก็รับไปเลยนั่นเองนะครับน้องๆสำหรับชุดแบบนี้นั่นเองนะครับเนาะก็คือแบบว่าสวยจัดๆเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนกิจกรรมนะครับก็น่าจะหมดเท่านี้แล้วนะครับน้องๆงั้นเรามาแจกโค้ดคาตานะกันเลยดีกว่านะครับน้องๆพี่ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับน้องๆเพราะว่าโค้ดคาตานะตัวนี้นะครับพี่ไปทำมานะครับน้องๆก็คือแบบว่าแพงจัดๆเลยนะครับจากที่พี่เคยแจกมานั่นเองนะครับเนาะโค้ดนี้นะครับก็ประมาณ800 บาทนั่นเองนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะขึ้นเป็นตัวใสๆไว้ในคลิปนะครับเนาะก็ฉลอง 80,000 sub ละกันนะครับน้องๆก็คือใครที่อยากให้พี่แจกแบบนี้เรื่อยๆนะครับก็เข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ถึง 90,000 sub นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่แจกแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะมาแจกโค้ดคาตานะละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับก่อนที่จะไปเอาโค้ดนะครับน้องๆพี่ขอคนละ1ไลค์ก่อนละกันนะครับเนาะแล้วก็เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับวันนี้พี่ทำเพื่อคนดูเลยนะครับน้องๆก็คือไปทำมานะครับน้องๆก็เสียเงินจริงๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับมาน้องๆเดี๋ยวพี่จะขึ้นเป็นตัวเลขใส่ให้นะครับตรงนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นโค้ดตัวนี้เลยนะครับก็สามารถเอาไปเติมกันได้นะครับรางวัลมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับน้องๆก็คือใครที่ได้นะครับก็กลับมาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับเนาะวันนี้นะครับพี่มาฉลอง 80,000 แล้วนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นการแจกคาตานะตัวนี้นะครับน้องๆก็คือเป็นการแจกโค้ดคาตานะแบบนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมแบบนี้หรือว่าอยากให้พี่แจกแบบนี้เรื่อยๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากให้พี่แจกแบบว่า เฮ้ยพี่แจกหนักกว่านี้ได้ไหมก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับน้องๆก็คือถ้าครบ 90,000 คนเมื่อไหร่นะครับก็มีแจกจัดหนักจัดเต็มนะครับก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับวันนี้ก็เอาคาตานะตัวนี้ไปก่อนนะครับส่วนโค้ดนะครับพี่ขึ้นให้แล้วนะครับน้องๆก็เป็นตัวใสๆนั่นเองนะครับเนาะใครที่ตาดีหรือว่าใครที่เร็วนะครับก็รับไปเลยนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็บางคนถามนะครับว่าเติมโค้ดไม่เป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับน้องๆก็คือเข้าไปใน Google Chrome นะครับแล้วก็เขียนใส่เลยนะครับน้องๆว่าใส่โค้ด Free Fire นะครับน้องๆมันก็จะขึ้นมานะครับเนาะแล้วก็เอาโค้ดตัวที่พี่แจกนะครับไปใส่ได้เลยนะครับน้องๆก็คือถ้าใส่ได้นะครับจะได้คาตานะนะครับน้องๆไปเลยนะครับน้องก็เป็นคาตานะไฟ1อันนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นคาตานะที่แรงมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่ได้ไปนั่นเองนะครับก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะคลิปของพี่ก็ได้จบลงไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากให้พี่ทำคลิปแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย